เพื่อนๆคะ วันนี้ฉัน ครู Sopit จะมาชวนเพื่อนๆ เชื่อมกล้วยหินกันค่ะ กล้วยหิน นะคะ ลักษณะเนื้อ จะคล้ายๆกับกล้วยน้ำว้านะคะ แต่เนื้อจะแน่นกว่า วันนี้จะเชื่อมในขณะที่เขายังห่ามนะคะ ยังไม่สุกงอม ฉะนั้นแล้วเราจะต้องนำไปต้มก่อน นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันดูค่ะ กล้วยนี้นะคะ เพื่อนๆก่อนที่จะนำไปต้มนะคะ เราจะล้างก่อนค่ะ เพราะว่า กล้วยของเรานี้เพี้ยจับ นะคะ เพี้ยมดดำจับนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะล้างออกก่อนนะคะ เนื้อในไม่เป็นไรค่ะ แต่ผิว นะคะ มันจะเป็น เพี้ยจับดำๆแบบนี้นะคะ เราจะล้างก่อน นะคะ แล้วเราค่อยไปต้มนะคะ เพื่อนๆคะ กล้วยเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาต้มกันค่ะ เพื่อนๆคะ เราต้มกล้วย น้ำเดือด ประมาณสิบนาที นะคะ เดี๋ยวเราจะ เอากล้วยขึ้นแล้วก็ปอกผ่าครึ่ง นำไปเชื่อมต่อกันนะคะ เราจะปอกเลยนะคะเพื่อนๆ สุกแล้ว นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อนะคะ ได้แบบนี้ค่ะเพื่อน สวยมากค่ะ นะคะ เพื่อนๆดูนะคะว่า เราจะผ่าครึ่ง เนื้อข้าวเหนียวมากเลยค่ะ นะคะ ทำไปจนเสร็จนะคะ แล้วไปเชื่อมต่อณขณะนี้นะคะเพื่อน กล้วย เราต้มเริ่มเดือดอุ้มน้ำนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะเทน้ำตาลใส่เลยนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนเหนียวดี นะคะ จะลองทำเหมือนกับกล้วยน้ำว้าดูค่ะ เพื่อนๆคะ สีน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูว่าหลังจากที่น้ำเชื่อมแห้งแล้วจะเหนียวหนึบไหมคะ สูตรนี้ได้รับโอกาสจากท่านผู้อำนวยการลอดล่าดาวดีนะคะ ท่านแนะนำให้ทำ เพราะเห็นท่านทำแล้วในคลิปในเฟซของท่านน่าทานมากเลยทักไปถามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อน สวยมากค่ะเพื่อน ทำง่ายกับกล้วยน้ำว้าค่ะ เพื่อนๆคะ สีสวย เวลาเพื่อนๆต้มเดือดดีแล้ว ตอนเคี่ยวให้งวดนะคะ เพื่อนๆต้องใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ แล้วต้มไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวจะแห้งเร็วแล้วไม่สวยนะคะ เพื่อนๆคะ กล้วยหินเชื่อมของเรา สูตรของผอ.ลอดล่าดาวดี ที่ท่านให้มานะคะ อร่อยมากค่ะ สีสวยด้วยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบ กดไลค์ให้เจ้าของสูตรด้วยนะคะ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับกล้วยกล้วยอีกหลายเมนูนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ